จ้าพี่น้อง ลงมาฮอดไฮ่ฮอดนาแล้วบัดนี้กะ ไหลนำกะไม่ทัน ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์มันจะลงแฮงเนาะ ของลมต้าวแล้วพี่น้อง อันน่ะ มาฮอดแล้ว มาฮอดหลักฮอดแหล่งแล้วบัดนี้ อัน กินยุงกะยาก อันนั้นได้แล้ว อยู่แต่ภูแต่ผา ผัดแมงเลิดแมงไล่กะหลายเนาะ อยู่พี้กะยังไคได้อยู่ ลงมาฮอดท่งฮอดนาแล้ว กะโพดเพิ่นจะลงแฮงพี่น้อง แต่ว่าไขโหอัดโหได้ แล่นนำก็มีทัน ขนาดขี่มอเตอร์ไซค์ กะโพด ของมันมาตอมอยู่แคมโหหันเทะเลอละ ลมต้าวแล้วล่ะจะลงมาแล้ว ฮอดยามหึ่นกับเวลาหึ่นก็จะหึ่น ฮอดถึงเวลามันเดือน 6 เดือนอันนั้นแล้วนะ เอาตกกาตกบุงแล้วกะ เอาม่านกะหลายแหมอยู่พี่น้องเนาะนะ นั่นแหละ เสียที่จะระคมราคามันมีเป็นเฮอเนาะพี่น้อง ตะเก้าสัก โอ้ย ส่ำนี้ พิลึกพิลาม โตเฮาสร้างก็ไม่ได้เป็นเงินเป็นคำ เลี้ยง ส่ำว่าเลี้ยงไว้แยง พี่น้อง กะโพดกะเหลอ จักเป็นอะเลอเนาะ พิลึกพิลาม ทางอื่นก็หลายแท้บ่ โง่เพิ่นนะ เพิ่นกำลังจืนกำลังเวิร์นลงมา เห็นโตเฟิงแล้วยังไม่ทันได้ทีได้ทาง ยังหวานสะก่อนอยู่เพิ่นกะ ยังจืนยังเวิร์นอยู่ ยังมีได้อันนั้น กินนะแม่ กินแล้วแม่โตเฟิงนะ อยู่แต่ภูได้หญ้าลอนนะ ลงมาแล้วก็กินแล้ว พอเดี๋ยวกินแล้วหญ้านะ เห็นเดียวแล้ว เห็นแม่ เห็นพ่อแล้วบัดนี้ มีได้กำไรสักโต มีทันได้กำไรสักโตอยู่ <laughs> เออ เพิ่นยังหวานอยู่บบๆ อยู่เบิ่งแดยังมีอยู่ห่าน ย่านละมา <laughs> เอามึงเอาลงตะเหิง เอา มื้อนี้วันที่ 6 จำพ่อแล้ว ซุมนี้ยังมีจะอยู่ ของมันไม่ได้หมู่แล้ว โอ้ นี่ อันนี้ก็ครอบอันนั้นละพี่เขยเพิ่นวะ ย่ามันบนเฮาหน้าเขาไอ้ลาวหั่นเหรอ อันนี้ มองเริ่มมันไม่จบ มันก็บนเฮาหรอก เข้ามันก็กึ่นพร้อมเด้เนาะ เออ เออ จ้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ